สวัสดีค่ะ บอกเล่า 90 วันนี้ค่ะ ปูจะพาเพื่อนๆมาหาความสุข ความสุขหาได้ง่ายนิดเดียวค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆหาความสุขนะคะ กับแวดล้อมสภาพแวดล้อมตัวเองนะคะ ปูก็ ไม่ได้เลิศเลอ perfect หรอกนะ ปูก็อยู่ห้องเช่าธรรมดาค่ะ แต่ปูจะคิดอยู่ตลอดเวลานะคะว่าจะหากิจกรรมอะไรทำดีเพื่อมาเติมความสุขของเรา มองจากสิ่งของรอบตัวนั่นเองแหละนะคะ และวันนี้ค่ะปูจะนำเสนอแทน เห็นสีแดงไหมคะ ช่วงนี้จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ ปูก็เลยหากิจกรรมทำนะคะ ด้วยเสื้อผ้าสีแดงนี่แหละ ซื้อมาสะสมไว้นะคะ ก็เลยจัดซะเลย ตั้งแต่เสาร์อาทิตย์มาแล้ว แล้วก็วันนี้นะ ก็คือเป็น สีแดงทั้งหมดเลยนะคะ จัดการตัวเองนั่นเอง ก็ถือได้ว่าเป็นการมองหาความสุขนะคะ ในบ้านของเราหรือว่าจากสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานั่นเองค่ะ มาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็ชุดสีแดงแบบนี้ ชุดเดรสทำงานนะคะ อันนี้ก็แดงแบบผ้าขาวม้า อีกแนวหนึ่งดิ อันนี้ก็แบบ ชุดจีนกี่เพ้านะคะ เป็นแบบกางเกงเลยเนาะ สะสมมาหลายปีนะคะ ก็เลยหากิจกรรมทำเป็นช่วงๆ เทศกาลตรุษจีนนะคะ ก็เป็นของคนจีนหรือว่าคนไทยเชื้อสายจีนเนาะ แต่ปูไม่มีเชื้อสายจีนหรอกค่ะ ปูเป็นคนอีสาน เป็นคนขอนแก่นโดยกำเนิดค่ะ แต่เราก็อยากจะหากิจกรรมทำเพื่อมาเสริมมาเติมความสุขของเรานั่นเองแหละนะคะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะที่ปูมาแนะนำให้เพื่อนๆนั้นเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความคิดด้วยความที่ว่าทุกวันนี้เนาะมองรอบๆตัวเองนะคะ ก็มีแต่ความทุกข์ทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็การงานการเงินที่มันแบบ สภาพไม่คล่องนั่นเองแหละนะคะ ยังไงก็มาหาความสุขให้ตัวเองเถอะนะคะ กับกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะ ภายในบ้านของตัวเองนั่นเองค่ะหวังว่าเพื่อนๆนะคะ คงมองหาความสุข จากรอบๆตัวเองเจอนะคะ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่ตอนหน้าก็แล้วกัน สำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า